กินข้าวกันค่ะ
พ่อก่อมหงออกไงไหม
กับข้าวเยอะเลย
แต่อ๋อไม่หลาย
มันก็จี้แล้ว
ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง น้ำพริกกะปิค่ะ
กึ่ง
ชะอมไข่ อันนี้หัวปลีทอด
หัวปีอร่อยมากทอดมันหัวปีสนุก
อืม มาจริงๆเว้ยไข่กึ้ง
อร่อย
แซ่บไหม
ว่าจริงๆสู้ไอ้ที่เราต้มกินเมื่อวานก่อนไม่ได้
อืมมันไม่เปรี้ยวใช่ไหม
อร่อย อือเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันเออ
มันคนละรสไง นั่นมันหมู
อันนั้นหมูใช่ไหมอันนั้นอร่อยอืมเหลือแต่น้ำมันมันกินได้
อืม
ต้มยำกุ้งมันต้องอร่อยกว่า สิ
มันตัวใหญ่
กุ้งแก่นะคะ
ฝากอเลยลงไป
กุ้งเฒ่า
กินอย่างนี้มาไปถึงเลยขามันอ่ะ
กุ้งสูงอายุ
กุ้งเฒ่า
กุ้งกุลาดำ
กุ้งกุหลาด
เอามาจากบ้านคุณย่าค่ะ
คนเอามาให้เท่า
หัวปลีด้วย แก่เหมือนคนเอามาให้เลยใช่ไหม
มันเอามาให้ มันเอามาให้หมน อืม อะไรก็ว่าไปว่าน้องอย่างนั้น หมุนโป๊ะเลยเท่ามา
หมุนก็หมุนไป
ลูกโลทำไมไม่ว่ากันนะ มัน
ทั้งผมสีม่วงมา ไหม กุ้ง กึ้ง อันนี้ก็กึ้งเหรอ ก็อร่อยดีแต่ว่ามันก็อย่างนั้นแหละ กลัวเมาอ่ะ ใช่ มัน
สู้นั้นไม่ได้
อืมกุ้งอย่างเดียวเลยนะ
มันอย่างเดียว
กุ้งอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้ใส่แป้งอะไร
เป็นเป็นหมูหรือว่าเป็นหมูหรือว่าไก่ดีกว่าถ้าไก่แล้วยิ่งอร่อยหนักหนาสาหัส
อืม อันนี้มันมันอ่ะมันมัน
กุ้งมัน
มัน
คนเขาชอบ
อันตราย
ไหม
เขาก็จะบอกว่าอร่อย
มัน อร่อยสิ
กุ้งมันอันตราย
ไม่สมัยถ้ายี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
มันต้องใส่นั้นด้วยมันต้องใส่อ่า น้ำพริก พริกเผา
ไม่ใช่อันนี้ต้มยำน้ำใส พริกเผาไม่เอาเลย ไม่ถนัด
ตอนนั้นอ่ะ ที่ไปกินบ้านประภา ที่ทำอยู่พาหุรัตน์อะเนาะโรงงานพาหุรัตน์อ่ะ ถ้วยเดียวอย่างนี้จริงๆนะแล้วก็ไม่ได้เยอะอย่างนี้สามคนพี่น้องอ่ะ กินอ่ะ แล้วก็อาศัย อาศัยพริกน้ำปลาเขาสามคน
ความประหยัดมัธยัสถ์ไม่มีใครเกิน ตอนช่วงทำงานนะคะ ทำงานตั้งแต่เช้า
สาวโรงงาน
ยัน ห้าทุ่ม ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าวันไหนงานเร่ง
เขาเป็นสาวโรงงาน
ไม่ได้นอนเลย สมัยสาวๆทำงานกันทุกคน
ยังรู้ว่าเนาะบ่จ่ายหายนะ
อืม
พานาโซนิก
พัดลม
พานาโซนิก
โอ้ย
ห้าร้อยคนอ้อยแม่นแล้วบ่จ่ายให้
มันหนีสีห้อยหาสิ
แหนงหนู
ไม่ฮอตเลยหนียังไงล่ะ
ปิดเลยเหรอ
เขาจะไปตั้ง
มันก็ขายตัวหนึ่งถุงแล้ว
อืมนี่ก็เยอะนะ
พานาโซนิกใช่ไหม
มันยายฐานผลิต
และและอีกอย่างหนึ่งมันแพง ของมันแพงสงสัยขายไม่ค่อยดี
อืม อืมตัวของขายนี่สิ ของขายยังขายอยู่สิด้วยผลิตอะ การผลิตมันง่ายไป
ง่ายกันหนีไป
เอาก่อนและหลังมาบ่นั่น
อืม
ก่อนก่อนโดนก่อนโดนพักงาน ถ่ายรูป สู่กันอย่างงี้อย่างงั้นสวยสวย
อืม
ถ่ายรูปตอนที่ยังมีความสุขยังทำงานนะพ่อแฮ แล้วก็มาถ่ายตอนก็ให้
แล้วก็ได้ยิน
ง่ายไปประเทศดังมุ
เวียดนาม
เวียดนามก็กำลังย่ำแย่เลย
เขาไม่แย่หรอก
ค่าแรงค่าแรงที่ไหนถูกก็ที่นั่นแหละ
อืมตัวกระแรงมันสูง
ใกล้เคียงกันแล้วแต่ไม่ไม่ถูก
ตอนนี้กำลัง
แต่ว่ามันก็ขึ้นเด้มันก็ขึ้นของมันคือ
เออ
ตอน
กัน
ขึ้นแล้วแต่ว่าไม่ถึง
นี้กำลังคุยกันเรื่อง อืมมีปลาทูด้วยเหรอ
อืม เอ็มอร่อย
ป้าอิ่มแล้วค่ะ
ปลาทูนี่แหละข้ออร่อยอะ ต้มยำอะ
ยังเหลืออยู่ตัวนึงเดี๋ยวตำน้ำพริกกะปิใส่
ก็นี่ไง
น่ากิน ไม่เอาน้ำพริกกะปิมาถามสิ
แล้วพี่กะปิของเธออยู่ไหนไม่ดิ
เนี่ยออกมา
เนี่ยกินเนี่ย เนี่ยอร่อยเนี่ย
น้ำพริกกะปิฉันก็อร่อยนะแต่ว่าฉันก็ถอยเหมือนกันนะ
นี่ทำใส่บาตรใช่ไหม
ใช่ ทำใส่บาตรทอดปลาทูด้วย แล้วก็กุ้งผัดผงกะหรี่
อร่อย อืม
อันนี้เหรอ
แต่ว่าคนทำไม่ใช่นะคะ
ถ้าใช่สบายไปแล้วไม่มาลำบากขนาดนี้
เนี่ยไอ้ตังชอบกิน
ชอบกินแต่กึ้ง
มันไม่อร่อยนะกุ้งเนี่ย ไม่อร่อยจริงๆนะ
ฉันยังอยากกินกุ้งย่างอยู่
มันอย่างเดียว
มันมีแต่หัวนะกุ้ง
ไม่
มัน
อ่ะตัว
ตัว
มัน
ใหญ่ก็จริง
มันก็ไม่อร่อยเนี่ย
เออ
กุ้งอันนั้นอร่อยกว่า
ตัวใหญ่ก็จริงหรอก แต่ว่ามันหนักไปทางหัว
ตู้กุ้งฝอย
ตัวมันจริงๆแค่นิ้วเดียว
ที่เราไปเจาะ
แพงนะเนี่ยไม่ใช่ถูก
เอามาคั่วกิน
หนึ่งฝอยมันกินได้ทุกอย่าง
กิโลหนึ่งหลายร้อยเลยล่ะ ทำเป็นเลือก
หยิบหนวดมันน่ะ
หน้าไม่คือนะคะ ของแพงกินแบบเป็น
ใครว่ากุ้งมันมีอันตรายนะ
กินเป็นแต่กุ้ง
อือ
กล้าม
ฝอย
หือ
มันก็มี
อุ้ย
กล้างมันเยอะแยะ
มันด้วย
ฉันกินปลาร้าไปก้างไหลลงไป
กุ้งกับหอยอ่ะ
ไม่เป็นอะไรท้องก็ไม่เจ็บ
อันนี้ไม่ได้ใส่หอยแมงภู่เพราะว่ามันจะขม
ไม่ต้องหรอกแต่หอยแมงภู่แล้วมันยิ่งกลิ่นหอยเข้าไปใหญ่
เค็มอ่ะเนี่ย
เออ
ใช่ เพราะว่าลืมลืมล้างน้ำเกลือออก หั่นแช่น้ำเกลือไว้
เบื่อมากเลยของเค็มเนี่ย
กินของจืดซะ
เค็มเค็ม
แม่ครัวเขา
ระวังมันจะป่วยเอา
แม่ครัวเขาทำออกเค็มทั้งนั้น
มันอร่อยนะแต่ว่ามันเค็มเราก็อยากจะกินนะล้าง
อร่อยมาก
ทำไมไม่กินน้ำพริกกะปิล่ะอร่อยนะน้ำพริกกะปิมะนาวอ่ะ
อร่อย
เออ ไม่ใช่ว่าจะตำอร่อยได้ง่ายๆนะ กินกับผักต้มอ่ะอร่อย
กูจะแบ่งให้มึงไว้
อ่ะเอาข้าวเอา
ไม่เอาไม่กิน อ๋อป้าเรียกกินข้าวค่ะแต่ว่า พี่สาวบอกจะแบ่งผักต้มไว้ให้ ปฏิเสธไปว่าไม่กินค่ะผักต้ม ทุกอย่างบนโต๊ะนั่นน่ะจะกินอันเดียวก็คือเค็มๆนั่นแหละ
เหรอ
ใช่
อร่อยนะแต่ว่ามันเค็มเค็มถ้าเธอไม่รีบกินตอนนี้มันเหนียวแล้วนะ
อืม
กินกับข้าวพอดี
ไม่เป็นไร
ไม่กินแต่ข้าวมันพอดีแต่จะกินอยากจะกินเปล่าๆเนี่ยมันอร่อยอ่ะ แต่ว่ามันกินไม่ได้หรอกเหมือนเรากินเกลือ
โทรศัพท์มืดนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ อิ่มกันแล้วค่ะ
อิ่มแล้วอิ่มตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ